สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry ค่ะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาพุงยื่นพุงป่องน้ำหนักเยอะ ผิวพรรณไม่สดใส ขับถ่ายไม่เป็นระบบนะคะ มาฟังทางนี้ได้เลยค่ะ คือในช่วงนี้มุกกำลังมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ คือขับถ่ายไม่เป็นระบบค่ะ คือคือปกติคือมุกจะขับถ่ายในช่วงเช้าทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทานผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ก็เลยขับถ่ายไม่เป็นปกติแล้วก็ทำให้เราท้องอืดแล้วก็พุงป่องพุงยื่นนะคะ ก็เลยอยากที่จะปรับระบบการขับถ่ายให้เป็นปกตินะคะมุกก็เลยเข้าไปที่เซเว่นนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์มาตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็คือ Vida Fiber Mix นะคะ ซึ่งตัวนี้ปกติมุกก็ทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้คือเราเร่งงานเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ทานค่ะ ก็เลยเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อว่าเซเว่นนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้มาทานค่ะ สำหรับ Vida Fiber Mix ตัวนี้นะคะ เขาเป็นแบรนด์เดียวกันกับกูต้าแม็กแล้วก็ Vida Collagen คิว เท็น ค่ะ ซึ่งตัวนี้มุกก็ทานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ผิวของเรากระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่ง Vida Fiber เขาประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็พรีไบโอติกระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ พร้อมวิตามินแล้วก็ผงผักจากธรรมชาติมากกว่า สิบสี่ ชนิดด้วยกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งสุดยอดมากเลยนะคะ และเขาก็ยังมีไฟเบอร์ปริมาณสูงถึง หมื่น มิลลิกรัมด้วยกันเลยนะคะ และเขาก็ยังมีพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ของเรานะคะ ซึ่งช่วยให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และเขาก็ยังมีส่วนผสมของส้มแขกด้วยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคน เขายังมีส่วนผสมของคลอโรฟิลล์ที่ช่วยขจัดพวกสารพิษต่างๆ ที่ตกค้างในร่างกายของเราให้ออกไปด้วยนะคะทุกคน และเขาก็ไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายนะคะ เวลาที่เราขับถ่ายจึงไม่ทำให้เราปวดบิดท้องค่ะ วิธีการชงก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ก็ให้เราชงพร้อมกับน้ำเปล่าได้เลยนะคะ จะเป็นน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นน้ำวิตามินก็ได้นะคะ วิธีการทานก็ทานได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูแลในเรื่องของระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ ก็ให้ทานวันละหนึ่งซอง ก่อนอาหารเย็นครึ่งชั่วโมงหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ให้ทานวันละสองซอง ก่อนอาหารเที่ยงครึ่งชั่วโมง หรือก่อนอาหารเย็นครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ลดแป้งลดน้ำตาลไปด้วยจะดีมากเลยค่ะ ทานต่อเนื่อง สองถึงสาม สัปดาห์ เราจะเริ่มเห็นผลถึงความเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วยนะคะ เราก็จะได้มีรูปร่างที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ควรดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ในช่วงระหว่างวันก็จิบน้ำบ่อยๆค่ะ เพื่อให้ไฟเบอร์เขาพองตัวเหมือนกับที่เราทานเมล็ดแมงลักค่ะ แล้วก็ไฟเบอร์เขาก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็จะทำให้เราอิ่มเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ทานง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะได้กลิ่นของเลมอนด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย ไม่ว่าจะเป็นพุงป่องหรือว่าผิวพรรณไม่สดใส น้ำหนักเยอะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ตัวนี้กล่องเล็กมีขายที่เซเว่นค่ะ ในราคากล่องละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่ซองนะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ต้องการแบบกล่องใหญ่ๆเลยคือซื้อทีเดียวคุ้มเลยนะคะ ก็จะเป็นกล่องใหญ่แบบนี้ค่ะ มีขายที่วัตสันแล้วก็บูธนะคะ ในราคา สองร้อยแปดสิบห้า บาท มีด้วยกันอยู่ สิบสอง ซองค่ะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ส่วนตัวมุกคือทานแล้วดีมากเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่าสบายท้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขับถ่ายได้เป็นปกติยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาดังกล่าวก็ไปทดลองดูได้ค่ะ คือตัวมุกทานแล้วคือดีมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ